สวัสดีครับ ผมชื่อนายบรรจบ วงศ์วาน เป็นพนักงานขับรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ขับรถประจำสายกรุงเทพน่าน หมายเลขข้างรถ เก้าหนึ่งศูนย์ เบอร์หนึ่ง ผมร่วมงานกับบริษัทนครชัยแอร์มา เจ็ดปี สามเดือนแล้วครับ ผมเป็นคนจังหวัดลำปาง อายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วครับ การเตรียมตัวการทำงานของผม พักผ่อนให้เพียงพอ นอนให้ครบ แปด ชั่วโมง เทคนิคการขับรถให้ปลอดภัยของผม มองระยะไกล มองรอบข้างตัวรถให้ปลอดภัย มองเพื่อนร่วมทางก่อนออกเดินรถ ให้สัญญาณไฟเพื่อนร่วมทาง บริษัทนครชัยแอร์เป็นบริษัทเดินรถอันดับหนึ่งของประเทศไทย ผมภูมิใจที่ได้มาร่วมงานกับบริษัทนครชัยแอร์ ทุกวันนี้ผมมีความสุขที่ได้มาทำงานร่วมนครชัยแอร์ครับ ผมนายบรรจบ วงศ์วาน เป็นพนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ขอสัญญาว่าจะขับรถนำท่านผู้โดยสารไปสู่จุดหมายปลายทางที่จังหวัดน่านด้วยความปลอดภัยและนิ่มนวลตลอดการเดินทางครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารและเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย ขอให้ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ